งานคอกหมอควายใหญ่ฟาร์มควายไทยครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเจ้าขวัญเอกครับ ขวัญเอกเป็นทายาทของพ่อทองสยามกับแม่การะเกดนะครับสังกัดคอกหมอควายใหญ่ฟาร์มควายไทยดีกรีแกรนด์แชมเปี้ยนงานสัตว์พันธุ์ดีที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับตอนนี้เปิดผสมจริงราคา สามพัน บาทนะครับรับประกันสามครั้งมีน้ำเชื้อจัดจำหน่ายนะครับสิบสองหลอด สามพัน บาทครับช่องทางการติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง หมอเหมียวยินดีรับสายพี่น้องครับ
จอดจอด
จอดครับตากล้องขอถ่ายรูปก่อนนะครับ
จอดก่อน
โบกมันรถโดยสารเลยครับพี่พึ่งครับ
ขอภาพหล่อๆกันจอดสถานีนี้แป๊บหนึ่งนะคะ จอดก่อนนะคะหล่อมากๆเลยนะคะ นี่ก็สังกัดของหมอเหมียว
โอเคครับ
นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับ เจ้า